สวัสดีฮะ อยู่กับ Brutal Demon นะครับ แล้วก็ คงงงนะครับว่า กูมาถอดเสื้อถ่ายคลิปทำเหี้ยอะไรนะครับ ก็ผมกำลัง workout อยู่นะครับ แล้วก็ คิดรายการออกได้นะครับ ระหว่างช่วงนี้นะครับ ก็คือผมต้องกักตัวนะครับ เพราะว่า แฟนผมติดโควิดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ติดด้วยนะครับ ก็เลย แยกที่อยู่กันนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็ ไปซ้อมที่ยิมไม่ได้นะฮะ ก็เลย ผมจะซ้อมได้แค่ push muscle group เท่านั้นนะครับ ก็คือ อกไหล่แล้วก็หลังแขน นะครับ นั่นคือที่ผมซ้อมได้นะครับ สุดๆแล้วนะครับที่จะซ้อมได้ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะกับรายการ กักตัวซ้อมเหี้ยอะไรดี นะฮะ
ซ้อมอะไรบ้างก็ขึ้นให้แล้วนะครับ พยายาม negative หน่อย นะครับ ก็แต่ว่าไอ้ decline push up นี่คือมันเป็นเซตท้ายของผมนะครับ ผมก็เลย รีบปั๊มหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีแรงแล้วนะครับ อกบน ก็ ต่อไปก็เล่นอกกลางเลยนะครับ อกกลาง ผมไม่ค่อยเล่นอกล่างเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ พยายาม negative ลงหน่อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่มาเปิดรายการใหม่นะครับ กักตัวซ้อมเหี้ยอะไรดีนะ ซ้อมเหี้ยอะไรดี หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากซ้อมนะครับ ไม่มีบาร์เบล มีอะไรนะครับ ก็เนี่ยฮะ หาของในบ้านเล่นนะครับ ก็ ดูอกนะครับ ปั๊มเลย โอเค ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้มีแค่นี้ฮะ